น่าเป็นห่วงไหม ที่ Bitcoin จำนวน สี่หมื่นหนึ่งพัน Bitcoin ถูกโอนไปอย่าง Coinbase Pro ในหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมา ฉะนั้นคุณควร worry หรือเปล่า ฉะนั้นในวันนี้นะครับ เราจะไปรับชมหลังคลิปนี้กัน Moon ไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON เนื่องจากวันนี้นะครับ เราได้สำรวจกระเป๋าของวานนะครับ ว่ามีการโอนเงินจำนวน สี่หมื่นหนึ่งพัน Bitcoin อ่ะถูกโอนไปอย่าง Coinbase Pro ในเวลาแค่หนึ่งชั่วโมง มันเกิดอะไรขึ้นเราควรจะกังวลหรือเปล่า เราควรจะ worry หรือเปล่า เราควรจะเฝ้าดูอะไรบ้าง มันมีเหตุผลอะไรบ้าง ฉะนั้นเราไปดูตัวข่าวด้วยกันนะครับ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา Bitcoin นะครับ เกิดการ sideway อย่างใหญ่หลวงเลยนะครับ ของตลาด Bitcoin เนี่ย ส่งผลให้ราคาร่วงไปอยู่ที่ระดับ สามหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์ ซึ่งนักลงทุนต่างพยายามที่จะเฝ้าดูนะครับ ว่าในตลาดอ่ะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง ซึ่งมีสองเหตุการณ์ใหญ่นะครับ คือการปลดล็อกหุ้น จี BTC ของ Grayscale และเรื่องของการเผาเหรียญของ Binance เหมือนกัน หรือ บี เอ็น บี เหมือนกันครับ ฉะนั้นนักวิเคราะห์ได้ตรวจสอบนะครับ การไหลเข้าของ Bitcoin สู่กระดานเทรด Coinbase Pro นะครับ ด้วยจำนวนเงิน สี่หมื่นหนึ่งพัน Bitcoin จากธุรกรรมไม่กี่รายการนะครับ ใน Coinbase Exchange ในเวลาเพียง หนึ่ง ชั่วโมง ภายหลังจากนั้นไม่นานนะครับ นักเทรดคนต่างก็ออกมาแสดงความเห็นนะครับ ใน Twitter เขาก็สิ้นหวังนะ เขากลัวว่าราคา Bitcoin เนี่ยจะต่ำลงไปถึงประมาณ สองหมื่น ดอลลาร์ ถึง หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ และสิ่งที่คนที่ให้ความเห็นตรงนี้มันไม่ใช่เป็นความเห็นแรกนะครับ มันมีคนหนึ่งนะครับที่เป็น ซี ที โอ ของ Guggenheim เขาบอกว่าเขาจะไม่ซื้อ Bitcoin เลยนะครับ จนกว่า Bitcoin อ่ะจะราคา หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ หรือ หนึ่งหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ เท่านั้น เขาถึงจะซื้อ นอกนั้นเขาไม่ซื้อ ฉะนั้นข่าวพวกนี้มันทำให้เมานะครับ กับนักลงทุนระยะกลางเนี่ยกลัว กลัวนะครับ จนอาจจะต้องมีการขายหมูหรือเทขายหมูไป แต่ข่าวนี้เราต้องไม่กังวลนะครับ เนื่องจากว่าไอเนี้ยนะครับ เป็นสัญญาณนะครับขาลง แต่อย่าลืมว่าเว็บเทรดคริปโตนะครับ ดังกล่าวมักจะมีการโอนเหรียญภายในอยู่เสมอละ เป็นเรื่องปกติ ในช่วงเวลาเดียวกันนักวิเคราะห์แบบ on-chain นะครับ ได้ตรวจพบการไหลออกของ Bitcoin จากเว็บเทรด Coinbase Pro จำนวนประมาณ สามหมื่นเจ็ พันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ Bitcoin นะครับ ตามสภาพด้านล่างนี้ก็สามารถดูได้เลย ฉะนั้น โชคดีนะครับที่การไหลเข้าและการไหลออกประมาณที่ใกล้เคียงกันนะครับ ก็ทำให้เรารู้ว่าแนวโน้มการโอนภายภายใน Coinbase Pro เนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไร เป็นแค่การโอนปกติเท่านั้น ฉะนั้นเราไม่ต้องกังวลไม่ต้อง worry นะครับ เนื่องจากการโอนเนี่ยเป็นการโอนปกติ ซึ่ง มันก็จะมีอยู่ในแค่ช่วงนี้เท่านั้นนะครับ ฉะนั้น ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่าการโอนเนี่ยมันเป็นแค่ เรื่องปกติ ฉะนั้นคนที่ดูเกี่ยวกับธุรกรรมของวานนะครับ คือวาน alert นะ เขาก็ ดูข้อมูลจากตรงนี้ เขาก็รู้สึกท้อใจเฉยๆนะครับ ฉะนั้นข้อมูลตรงนี้ไม่เกี่ยวอะไรนะครับ และข้อมูลตรงนี้มันอาจจะทำให้เมาและคนที่เป็นนักลงทุนระดับกลางเนี่ย ต่างก็เทขายเหรียญก่อนนะครับ ที่ราคาควรจะเป็น ฉะนั้นอย่ากังวลใดๆ เพราะเราไม่ต้อง worry ไม่ต้องกังวล เราแค่เข้าใจวัฏจักรของมัน และเข้าใจข้อมูลนะครับ ฉะนั้นเราดูการเข้า สี่หมื่นหนึ่งพัน นะครับ พันดอลลาร์ใน Coinbase Pro แต่โอนออกนะครับ คือโอนออกก็ สามหมื่นเจ็ดพัน กว่านั่นแหละ คือไม่ต่างอะไรกันมากนะครับ ฉะนั้นมันไม่เหมือนกับ Binance นะครับ แล้วก็ Coinbase อันแรกนะครับ coinbase ดอท คอม นะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ สองอันแรกเนี่ย มันเป็นการโอนเข้าไปแบบดิบเลยนะครับ คือเป็นการโอนเข้าไปแบบ เข้าไปเพื่อซื้อขายในกระดาน Exchange เลย อันนั้นน่ะน่ากลัวกว่า แต่อันเนี้ยนะครับ บอกเลยว่าไม่น่ากลัวนะครับ ข้อมูลเนี้ยเป็นข้อมูลจริง แต่ว่าการวิเคราะห์เนี่ยมันจะมาทีหลัง ฉะนั้นขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ได้ติดตามชมในคอนเทนต์เกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีด้วยกัน และหวังว่าท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ จะสามารถรับชมและมีอรรถรสกันได้นะครับ และสนุกสนานไปด้วยกันนะครับ เรื่องเกี่ยวกับราคาเนี่ยและข้อมูลเนี่ย บางทีก็ อกสั่นขวัญแขวนกันเลยทีเดียวนะครับ เราก็ พยายามที่จะให้พวกท่านนะครับ สามารถที่จะ พอร์ตการลงทุนของท่านเราจะเฮงไปด้วยกันนะครับ จะจะรวยไปด้วยกัน แต่ก่อนอื่นนะครับ เราก็อยากให้ท่านเนี่ยช่วย นะครับ ตอบหนึ่ง สองนะครับ กดหนึ่งกับสอง หนึ่งนะครับ คือราคาของคริปโตเคอเรนซีจะต่ำไปกว่า สามหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์หรือไม่ กับสองนะครับ ราคาของคริปโตเคอเรนซีเนี่ย จะไม่ต่ำไปกว่า สามหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์แล้ว นะครับ ก็เลยอยากให้ท่านนะครับ ตอบหนึ่งกับสองนะครับ เนื่องจากว่าตอบหนึ่งอ่ะนะครับ ราคาของคริปโตเคอเรนซีอ่ะจะสูงไปกว่า สามหมื่นสองพัน ดอลลาร์หรือเปล่า หรืออาจจะต่ำกว่า สามหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์ ก็กดสอง กดหนึ่งนะครับ สูงกว่า สามหมื่นสองพัน ดอลลาร์ สองนะครับคือต่ำกว่า สามหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์ท่านเชื่อแบบไหนกดมาได้เลยนะครับและสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งและกดปุ่มติดตามนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมในคอนเทนต์เกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีด้วยกันนะครับและสุดท้ายเราฝากกดปุ่ม Subscribe นะครับเรามีสี่ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube ไลน์กลุ่มโดยเฉพาะ ไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ก็สามารถเข้ามาได้เพราะใน ไลน์กลุ่มเนี่ยมันก็มีความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับวงการของ Cryptocurrency นะครับแล้วก็ การเทรดรายวันนะครับแล้วก็ข้อมูลเกี่ยวกับข่าวนะครับก็สามารถเข้าไปได้ แต่จุดเน้นของเราคือเป็น Community นะครับก็สามารถเข้ามาได้ แนะนำว่า ให้ทักเรามาทาง Facebook นะครับเพราะว่าตอนนี้เรามีสามกลุ่มละมีสองกลุ่มหลักก็คือกลุ่มหนึ่งกลุ่มสอง ฉะนั้นคนที่เข้ามาใหม่ต้องอยู่กลุ่มสองนะครับและกลุ่มสองนี้ก็เป็นกลุ่มที่เริ่มต้นใหม่ก็สามารถเข้ามาเป็นสมาชิกด้วยกันได้นะครับแล้วก็แนะนำให้ท่านทักมาที่ Facebook เดี๋ยวเราจะส่งลิงก์ไปให้นะครับ และลิงก์อันเนี้ยจะเป็นลิงก์เกี่ยวกับกลุ่มนะครับเพราะว่ากลุ่มเนี่ยลิงก์กลุ่มมีการอัปเดตแบบรายชั่วโมงเลยนะครับฉะนั้นแนะนำว่าให้ทักมา Facebook และมันจะอัปเดตกันดีกว่านะครับ สำหรับวันนี้เราก็หวังว่าการลงทุนของท่านจะมูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับสำหรับวันนี้ ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ